กลับเรียนท่าน <coughs> ประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนพพล เหลืองทองนาราพรรคเพื่อไทยคนผมพิรามครับ วันนี้มีเรื่องที่จะมาหารือแล้วก็ บอกกล่าวกับถึงท่านประธานฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับมีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของด้านของกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องของเงินส่วนต่างนะครับที่จะจ่ายให้แก่เกษตรกรนะครับตอนนี้เนี่ยไปจนถึงในงวดที่ห้าแล้วนะครับในงวดที่หนึ่งที่สองนั้นก็เรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับแต่ในงวดที่สามถึงห้าเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยนะครับยังได้รับเนี่ยเพียงนิดเดียวนะครับในเขตพื้นที่ผมก็คืออำเภอพรหมพิรามแล้วก็ในเขตอำเภอเมืองนะครับแต่ที่ปัญหาที่มันเกิดมากที่สุดก็คือว่า เกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดนั้นเนี่ยนะครับบัดนี้ตั้งแต่ไม่ว่าจะงวดใดๆก็แล้วแต่ตั้งแต่งวดที่หนึ่งจนถึงงวดณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เกษตรกรยังไม่ได้รับเลยนะครับซึ่งทางราชการก็บอกว่าจะมีการตรวจสอบซึ่งมันเป็นการตรวจสอบที่ช้านานเกินในสายตาแล้วก็ในทัศนะของทั้งผมและก็ทั้งเกษตรกรนะครับเพราะมันเป็นโครงการที่ไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มทำมานะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไม่ใช่ควรจะมาเริ่มใหม่ในตอนนี้นะครับกับขอท่านประธานได้ช่วยนะครับ บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะราษฎรวันนี้เนี่ยนะครับ แทบจะ ไม่ไหวแล้วนะครับหายใจจะไม่ออกแล้วนะครับประการที่สองคือเรื่องน้ำท่านครับเรื่องน้ำเป็นปัญหาที่ไม่รู้จักจบสิ้นในอำเภอพรหมพิรามและในเขตเลือกตั้งของผมนั่นก็คือว่า ผมเองก็ไม่เข้าใจว่า วันที่ พวกเราเนี่ยต้องการน้ำมากๆนะครับเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงต้นข้าวเนี่ยทางเขื่อนก็ไม่ยอมที่จะดูแลส่งน้ำเข้าคลองนะครับแต่พอวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่พวกเราไม่ต้องการน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็ปล่อยน้ำมาจำนวนมหาศาลนะครับและณปัจจุบันเนี่ยในข้าวนาปังนะครับที่ราษฎรเนี่ยร้องขอนะครับเพราะว่าเขาเองเขาก็แย่แล้วเขาอยากจะทำนาราคาเท่าไหร่เขาไม่เกี่ยงชาวนาไทยอดทนมาก ทีนี้เนี่ยปัญหามันคืออยู่ว่าเขื่อนสิริกิติ์ยกตัวอย่างนะครับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยปล่อยน้ำออกมาวันหนึ่งสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรแต่ผลปรากฏว่า น้ำที่ปล่อยอยู่ท้ายเขื่อนนเรศวรเนี่ยอยู่เก้าล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนต่างไอ้เก้าล้านอีกแปดล้านลูกบาศก์เมตรมันหายไปไหนอะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลไปโผล่ตรงไหนครับไปโผล่สวนปาล์มใครหรือไปโผล่ตรงไหน ท่านครับรบกวนขอเมตตาท่านช่วยเกษตรกรพี่น้องในพรหมพิรามและอำเภอเมืองด้วยครับกราบขอบคุณครับ